คืนที่ได้รับการสถาปนาเป็นมเหสี พระนางศุภยจีเข้าบรรทมที่ตำหนักของมเหสีเอกแต่เพียงเดียวดาย ส่วนองค์กษัตริย์บรรทมร่วมกับพระนางศุภยลัตที่ตำหนักของพระองค์ พระนางศุภยลัตฝ่าฝืนประเพณีปฏิบัติอีกครั้ง นางไม่ยอมย้ายออกไปประทับณตำหนักเหนือที่จัดเตรียมไว้สำหรับพระนางในวันนั้นหรือวันไหนๆ แล้วก็เป็นเช่นนี้ไปทุกวันทุกคืน ศุภยจีเป็นมเหสีเอกเพียงในนาม แต่พระนางศุภยลัตอยู่เคียงข้างกษัตริย์ตลอดเวลา ความกังวลใหญ่หลวงของเหล่าคณะเสนาบดี คือพระนางศุภยลัตมีอิทธิพลเหนือพระเจ้าทีบอมากขึ้นทุกวัน เล่ากันว่าพระเจ้าทีบอจะหันไปสบตาพระนางศุภยลัต และบอกว่าการตัดสินใจทั้งหมดขึ้นอยู่กับพระนาง พระนางศุภยลัตใช้อิทธิพลและอำนาจของพระองค์ ลดบทบาทของพระนางศุภยจี และพระนางศุภยเลทำให้พวกพระนางไม่มีบทบาทสำคัญในราชสำนัก และพระเจ้าทีบอก็ไม่สามารถมีโอรสธิดากับพวกพระนางได้ การกระทำเช่นนี้ทำให้พระนางศุภยลัตเป็นผู้ควบคุมพระเจ้าทีบอและอำนาจในราชสำนักได้อย่างเบ็ดเสร็จแต่เพียงผู้เดียว พระราชพิธีบรมราชาภิเษกของพระเจ้าทีบอมีขึ้นช่วงต้นเดือนมิถุนายนคริสต์ศักราชที่ 1879 หลังพิธีสถาปนาพระมเหสีอย่างเป็นทางการ บัดนี้พระเจ้าทีบอได้ครอบครองสัญลักษณ์สำคัญ 5 สิ่ง ที่เป็นราชกกุธภัณฑ์ของราชวงศ์คองบองอย่างเป็นทางการแล้ว ปีแรกของการครองราชย์ผ่านไป เป็นที่รู้กันว่าพระเจ้าทีบอถึงจะเป็นกษัตริย์ แต่พระองค์ยังคงความอ่อนโยนไว้ แท้จริงแล้วพระนางศุภยลัตคือผู้ปกครองตัวจริงของพม่าตอนบน การใช้อำนาจควบคุมและจัดการของพระนางถูกอธิบายว่าคมกริบเหมือนมีดโกน รัฐบาลอังกฤษในตอนนี้ไตร่ตรองอย่างจริงจังที่จะกำจัดพระเจ้าทีบอ ความสัมพันธ์ระหว่างราชอาณาจักรอังวะกับอังกฤษ ยังคงตึงเครียดหลังสงครามระหว่างกัน2 ครั้งก่อน พระนางศุภยลัตเป็นที่เลื่องลือในเรื่องของความหึงหวง และมีอำนาจเหนือพระสวามี ทรงไม่ยอมให้พระเจ้าทีบอมีพระสนมอื่น ซึ่งขัดกับธรรมเนียมปฏิบัติของราชสำนักพม่าในสมัยนั้น แม้พระเจ้าทีบอจะพยายามมีสนมอื่นตามราชประเพณี แต่พระนางศุภยลัตทรงหึงหวงอย่างรุนแรง และมักลงโทษสนมเหล่านั้นอย่างรุนแรงเช่นกัน มีบันทึกว่าในพิธีอภิเษกสมรสหมู่ ซึ่งพระเจ้าทีบอควรจะสวมแหวนให้พระนางศุภยจีก่อน เพื่อประกาศตำแหน่งพระมเหสีเอก แต่พระนางศุภยลัตได้แสดงความไม่พอใจอย่างเปิดเผย ทำให้พระเจ้าทีบอต้องสวมแหวนให้พระนางศุภยลัตก่อน เพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งในพิธีศักดิ์สิทธิ์ การกระทำเช่นนี้ทำให้พระนางศุภยลัตได้ตำแหน่งมเหสีเอกไปครองอย่างเป็นทางการ ทำให้พระเจ้าทีบอไม่สามารถมีสนมอย่างเปิดเผยได้ ถึงแม้พระนางศุภยลัตจะไม่ได้มีรูปโฉมงดงาม แต่ก็ทรงพิถีพิถันกับการเสริมแต่งตัวเองให้ดูดี พระองค์เป็นคนร่างเล็กและบอบบาง แต่สง่างามและมีบุคลิกดึงดูด กล่าวกันว่าเมื่อพระนางศุภยลัตอยู่ในขบวนเสด็จ แม้สตรีที่งามกว่านางมากนักก็ยังมัวหมอง พระนางรู้ดีว่าสิ่งใดคือเสน่ห์มัดใจพระเจ้าทีบอ ตลอดเวลาที่อยู่ในวัง พระนางทำสองสิ่ง คือรักษาอำนาจไม่ให้ใครมาช่วงชิง และรักษาคู่ครองไม่ให้หญิงใดมาแย่งคนรักของตัวเองไป แม้จะดูแลเอาใจใส่ตัวเองอย่างดี ผลลัพธ์กลับไม่ได้เป็นที่หวัง เมื่อพระเจ้าทีบอก็ยังมีเรื่องนอกใจ เจ้าชายยะนอง สหายสนิทที่สุดของพระเจ้าทีบอ เห็นว่าถึงเวลาที่จะกดดันให้กษัตริย์ มีมเหสีเพิ่มเพื่อสร้างความมั่นใจเรื่องการมีรัชทายาทชาย หลายคนในราชสำนักเห็นด้วยกับยะนอง ว่ารัชทายาทเป็นเรื่องสำคัญยิ่ง นอกจากนี้การที่กษัตริย์ยึดมั่นต่อมเหสีเพียงองค์เดียว ทำให้ถูกมองว่าอ่อนแอ การวางตัวยโสโอหังของพระนางศุภยลัตทำให้ผู้คนอยากเห็นพระนางอยู่ในที่ทางที่เหมาะสม แม้โหรหลวงก็กราบทูลพระเจ้าทีบอ ว่าพระนางศุภยลัตต้องคำสาปที่ทำให้ไม่สามารถมีโอรสได้ กระทั่งพระเจ้าทีบอมีสนมลับจากการยุยงของเจ้าชายยะนอง มิขินจี หญิงสาววัย 17 ปี ที่ยะหน่องนำมาถวายตัว เป็นธิดาของคันนีวุนขุนนางที่ทรงอำนาจในราชสำนัก พระเจ้าทีบอลุ่มหลงนางถึงกับลืมความรักของราชินีไปชั่วขณะ แม้พระองค์ลืมที่จะรัก แต่ก็ไม่ลืมที่จะยำเกรงพระมเหสี เจ้าชายยะหน่องเตรียมแผนให้เด็กสาวปลอมเป็นชาย และกลับเข้าวังพร้อมพระเจ้าทีบอ หญิงสาวอยู่ในวังหลายเดือน แผนการที่วางไว้ไม่ใช่แค่ให้เด็กสาวใกล้ชิด แต่หวังว่าวันหนึ่งจะให้นางเป็นมเหสี ทำให้พระเจ้าทีบออยู่ในกำมือนาง พระนางศุภยลัตเองไม่ทรงระแคะระคายนานหลายเดือน แต่ความลับไม่มีในโลก ก่อนที่เด็กสาวและพรรคพวกของนางจะมีเวลาหนี เด็กสาวและบิดาของนาง รวมทั้งทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ถูกจับและนำไปประหารทันที นางกำนันเล่าว่า ตอนนั้นน่ากลัวมาก พระราชินีเหมือนทรงเสียพระสติไปแล้ว เมื่อทรงตระหนักว่าเกือบสูญเสียพระเจ้าอยู่หัว และทุกสิ่งซึ่งมีค่าต่อการดำรงอยู่ในโลกนี้ของพระนางไป การที่พระนางศุภยลัตทรงมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของพระเจ้าทีบอ ทั้งในเรื่องการเมืองและต่างประเทศ ทำให้ราชสำนักพม่าอ่อนแอลง ในช่วงรัชสมัยของพระเจ้าทีบอ ความสัมพันธ์ระหว่างพม่ากับอังกฤษตึงเครียดขึ้นอย่างมาก พม่าพยายามแสวงหาพันธมิตรจากประเทศอื่น อย่างฝรั่งเศส เพื่อคานอำนาจกับอังกฤษ การกระทำเหล่านี้สร้างความไม่พอใจให้ฝ่ายอังกฤษเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะประเด็นพิพาทเรื่องบริษัทบอมเบย์มาเทรดดิ้ง ซึ่งเป็นข้ออ้างสำคัญที่อังกฤษใช้ในการเข้ายึดครองพม่า ในที่สุดอังกฤษได้ยื่นคำขาดส่งกองทัพเข้ายึดมันดาเลย์นำไปสู่สงครามพม่าอังกฤษครั้งที่ 3 อังกฤษยึดครองกรุงมันดาเลย์ได้ในเดือนธันวาคมค.ศ. ที่ 1885 กองทัพอังกฤษได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีและมีอาวุธที่ทันสมัยเมื่อเทียบกับปืนขนาด 64 ปอนด์ที่ทหารอังกฤษใช้ ทหารพม่ามีอาวุธเพียงดาบ หอก และปืนขนาด 3-8 ปอนด์และอังกฤษยังตัดสินใจจะใช้ปืนกล คำประกาศที่ลงนามโดยนายพลเพลนเดอร์กัสถูกเผยแพร่ออกไปอย่างกว้างขวางว่ารัฐบาลอังกฤษตัดสินใจให้พระเจ้าทีบอต้องสละราชบัลลังก์สงครามครั้งที่ 3 ระหว่างอังกฤษกับพม่านำไปสู่การล้มล้างกษัตริย์ทีบอและจุดจบของราชวงศ์คองบองที่ปกครองราชอาณาจักรอังวะมานานถึง 133 ปี สงครามจบลงก่อนที่จะเริ่มต้นด้วยซ้ำ กองทัพอังกฤษของนายพลเพนเดอร์กัสใช้เวลาเพียง 2 สัปดาห์ในการเอาชนะสงคราม คืนวันที่ 27 พฤศจิกายน ค.ศ. ที่ 1885 ก่อนวันสิ้นสุดของราชวงศ์คองบอง มีปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่ยากจะพบเห็น เกิดพายุฝนดาวตกเป็นบริเวณกว้างใหญ่ตระการตา ดาวตกหลายพันดวงส่องประกายกระจ่างท้องฟ้าตลอดคืน ประชาชนในราชอาณาจักรอังวะ จ้องมองฟากฟ้าเบื้องบนอย่างหวั่นวิตก ครุ่นคำนึงถึงลางร้ายจากปรากฏการณ์บนท้องฟ้า ก่อนที่อังกฤษจะรุดหน้าเข้ามายึดพม่าได้สำเร็จ พระนางศุภยาลัตมีพระราชสาวนีให้พม่าทำสงครามกับอังกฤษ เนื่องจากทรงเชื่อว่ากองทัพของพม่าเข้มแข็ง ผ่านไปไม่นาน ผลกลับออกมาว่าพม่ามีท่าทีจะพ่ายแพ้ต่อสงครามครั้งนี้ และอังกฤษก็ค่อยๆรุกดินแดนเข้ามาทุกที แต่ไม่มีใครกราบทูลให้พระนางศุภยาลัตทรงทราบถึงเหตุการณ์ดังกล่าว ไม่ว่าจะเป็นข้าราชบริพารที่พระนางชุบเลี้ยง บรรดาเสนาบดีหรือแม่ทัพทั้งหลาย จนพระนางทรงทราบข่าวทั้งหมดจากเด็กหญิงอายุ 8 ขวบคนหนึ่ง เมื่อพม่าถึงคราต้องปราชัย หนังสือราชินีศุภยาลัตจากนางกษัตริย์สู่สามัญชน ได้กล่าวถึงถ้อยคำสุดท้ายที่พระนางกล่าวลานางกำนัลของพระองค์ไว้ว่า พวกต่างชาติมาถึงแล้ว ยังพอมีเวลาให้พวกเจ้าหนีไปได้ทัน ข้าบอกแล้วให้พวกเจ้ารีบไป รีบไปเถิด อย่าให้ข้าต้องเป็นทุกข์มากไปกว่านี้เลย พระนางศุภยาลัตในพระชนมพรรษา 19 พรรษา เสด็จครองบัลลังก์เป็นราชินีเคียงข้างพระเจ้าทีบออยู่ 7 ปี ในปีคริสต์ศักราชที่ 1885 พระเจ้าทีบอและพระนางศุภยาลัตถูกจับกุมและถูกเนรเทศไปยังเมืองรัตนคีรี ประเทศอินเดีย ประชาชนส่วนใหญ่มารอชมกษัตริย์และพระราชินีที่พวกเขาไม่เคยเห็น และกำลังจะจากไป เมื่อลงจากเกวียน พระเจ้าทีบอเสด็จพระราชดำเนินอย่างไม่มั่นคงนัก พันตรีไซมอนช่วยพยุงพระองค์ข้างหนึ่ง พระนางซินผิวมชินและพระนางศุภยาลัตช่วยอยู่อีกข้างหนึ่ง ถือเป็นการสิ้นสุดราชวงศ์คองบอง และราชอาณาจักรพม่าอย่างสมบูรณ์ นางกำนัลคนหนึ่งของพระนางศุภยาลัตเล่าว่า เป็นเรื่องยากสำหรับกษัตริย์ทีบอที่จะย่างพระบาทออกจากราชอาณาจักรที่เคยครอบครอง พระองค์จึงลังเล ในเวลานั้นเจ้าหน้าที่เริ่มหมดความอดทนและถอนใจอีกครั้ง พระราชินีทรงเดินไปกุมพระหัตถ์กษัตริย์ไว้ และนำเสด็จพระองค์ไปที่เรือ เหมือนมารดาจูงบุตรที่กำลังหวาดกลัว ทั้งสองพระองค์ขึ้นเรือไปด้วยกัน และพระราชินีของข้าได้จากข้าไปตลอดกาล ไม่กี่นาทีต่อมาเรือถอนสมอแล่นออกไปกลางแม่น้ำกว้างใหญ่ ท่านอาจกล่าวว่าพระนางไม่ใช่ราชินีที่ดี พระองค์ไม่ใช่กษัตริย์ที่ดี แต่ทั้งสองพระองค์เป็นกษัตริย์และราชินีของพวกเรา ท่านคิดว่าเราจะสามารถรักนายที่เป็นคนต่างชาติ เท่ากับที่เรารักกษัตริย์ของเรา ซึ่งพระองค์เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของพวกเราได้เช่นนั้นหรือ พระนางศุภยลัตถูกมองว่าเป็นราชินีผู้โหดเหี้ยม และเป็นสาเหตุที่ทำให้พม่าเสียเมืองให้กับอังกฤษ แต่ในอีกมุมหนึ่งก็มีผู้มองว่าพระองค์เป็นบุคคลที่น่าสงสาร เป็นผู้หญิงที่ต้องรับภาระหนักอึ้งของราชวงศ์ท่ามกลางยุคล่มสลายของประเทศ และอาจถูกสถานการณ์บีบบังคับให้กระทำการที่รุนแรง เพื่อความอยู่รอดของราชบัลลังก์ หลังจากถูกเนรเทศไปยังอินเดียพร้อมพระเจ้าทีบอและพระธิดา พระนางศุภยลัตทรงใช้ชีวิตที่เรียบง่ายขึ้นในเมืองรัตนคีรี ในเดือนธันวาคม ค.ศ. ที่ 1916 พระเจ้าทีบอทรงประชวรหนัก ขณะที่สมาชิกในครอบครัวรวมตัวกันอยู่รอบๆพระองค์อย่างโศกเศร้า พระเจ้าทีบอชี้ไปที่ลูกประคำ พระนางศุภยลัตที่ใส่ใจกับทุกความต้องการของพระเจ้าทีบอ หยิบลูกประคำใส่มือพระเจ้าทีบอโดยทันที พระองค์เริ่มนับลูกประคำ เมื่อพระหทัยหยุดเต้น พระองค์ก็หยุดนับ พระเจ้าทีบอเสด็จสวรรคตหลังเที่ยงคืนเล็กน้อย วันแรม6ค่ำ เดือน9 ค.ศ. ที่ 1916 สิริพระชนมพรรษา 57 พรรษา นานนับ 31 ปี หลังการเนรเทศจากมาตุภูมิ พระเจ้าทีบอสวรรคตที่เมืองรัตนคีรี ทางการอังกฤษได้อนุญาตให้พระนางศุภยลัตกลับคืนสู่แผ่นดินพม่า โดยต้องประทับอยู่ในตำหนักที่รัฐบาลจัดถวายในเมืองร่างกุ้ง ชีวิตของพระนางศุภยลัตหลังกลับมาประทับที่พม่า หมดไปกับศาสนกิจ และการต้อนรับผู้มาเยี่ยมเยือนที่หลั่งไหลกันมาไม่ขาดสาย ทุกๆเช้าพระสงฆ์ราว 15 รูป จะมารับบาตรที่บ้าน พระนางตื่นบรรทมแต่เช้าตรู่เพื่อมาควบคุมการเตรียมภัตตาหารสำหรับพระสงฆ์ เช้าวันที่ 24 พฤศจิกายน ค.ศ. ที่ 1925 ไม่ถึง 3 สัปดาห์ ก่อนถึงวันคล้ายวันประสูติครบรอบพระชนมพรรษา 66 พรรษา เวลาประมาณ 6 โมงเย็นวันเดียวกัน พระนางศุภยลัตก็ทรงเสด็จสวรรคตด้วยอาการพระหทัยวาย เรื่องราวของพระนางศุภยลัตยังคงเป็นที่ถกเถียง และเป็นที่สนใจในประวัติศาสตร์พม่า บางคนมองว่าพระองค์คือตัวเร่งให้พม่าต้องเสียเอกราช ในขณะที่บางคนมองว่าพระองค์เป็นส่วนหนึ่งของสถานการณ์ที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ท่ามกลางการลุกคืบของจักรวรรดินิยมอังกฤษ พระนางศุภยาลัตและพระเจ้าทีบอ มีโอรสร่วมกันหนึ่งพระองค์ และพระธิดาสี่พระองค์ ชีวิตของแต่ละพระองค์ต่างก็มีความน่าสนใจไม่แพ้กัน โดยเฉพาะเจ้าหญิงเมียพยากะเล พระธิดาองค์เล็ก ที่มีความสามารถด้านภาษาอังกฤษ และทรงเป็นโฆษกประจำราชวงศ์หลังถูกเนรเทศ และเรื่องราวความรักของเจ้าหญิงองค์อื่น ๆ ที่ต้องเผชิญกับชีวิตที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ภายใต้การปกครองของอังกฤษ